สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้ก็ มาลุ้นยกยอหมายเก่าแล้วครับหมายเก่าหมายเดิมมามือที่3แล้ว เมื่อวานนี้หมาน ได้เป็น20โลแล้วครับ ได้ทุกคนมื้อนี้ก็เลยมาลองหมายใหม่แต่ว่ามาสวยครับมื้อนี้เกือบเที่ยงแล้ว ได้จับปลาเนี่ยแล้วนะครับปลาเก็ดแดงปลาขาว ห่างๆอยู่แต่ว่าก็ได้จับอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นกันว่าจะได้หลายส่ำใดนะครับจะได้ปลายัง มาลุ้นไปพร้อมๆกันนี่แหละครับมื้อนี้ สิหมานบ่ โอ้ยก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 โอ้ไปเก็ดได้ไงได้ไง
มาแล้วจ้า
โอ้ มันโอ้กำเต็มมือเลย
จ้า
เก็ดได้ไง
ไปลงน้ำอ่ะ
ผมกระเบื้องดูด้านบ่แม่นตรงไผ
ใจแดงว่า
มาแล้ว
ไปใส่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
วันนี้จะรุ่นนี้เลยนะ
รุ่นเนี่ยโอ้เสียดายออกยอแต่ละเทียนี่โอ้ เข้ามาหาเข้ามา10เข้ามาหาเหรียญตัวเดียวกัน เข้ามา10เหรียญ2โต3โต
เนี่ยคือท่านเขาพาตั้งเลยตั้ง มันตีไปไกลๆเลย
นั่นเสือก็ได้แล้ว
เจ้าการลูกเต้นตัวนี้ออกมาไม่ซื้อ ไปก็เห็นเจ้า ก็เห็นว่าเห็นได้ ตอนตักปลาก็ไม่เห็น
เก็ดแดงหน่อย เก็ดแดงอ่ะ ตัวกำลังงามเลยนะ
ใครนั่นน่ะนะ
ใครแล้วท่านน่ะ เสือก็ได้ตัวน้อยนึง
หารับตีกันเนาะ
ปลาพุดกระทึกเพื่อน ตัวบ่ใหญ่ปานใด จับเรื่อยๆปลาขาว
การตะโก
นั่นมาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้รอดไปซะ ขาวดอกจัน แดงเด้ ปากมันก็จับทุกอย่าง ปลาขาว ตุ่มสองปากแล้วครับ เงาใกล้กันเก้า วานมาก็ได้ยกอยู่จุดนี้จุดเดียวข้างในบ่ได้เข้ามื้อนี้ก็ยกได้ ปากหนึ่ง แต่ว่า บรรยากาศมื้อนี้ลมค่อนข้างแรง มีลมแต่อาจมีเสียงลมแน่สำหรับคลิปคนที่เบิ่งคลิปนะครับ
กล้าก็กล้า
นั่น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 หลุดแล้วตัวนึง <laughs> โอ้เกล็ดแดงไงก็ได้ด้วยนะ เอา เลียนหาเสียนย่อเอาตากล้องบังต้นทูบอ่ะ <laughs> สามตัว เรื่องแล้วก็พอได้จับอยู่ครับ แต่ก็คือเมื่อวานปลาเต้นดี น้ำเพิ่ม คิดว่าน้ำที่ลดบ่ลดน้ำเพิ่มอีกครับมื้อนี้ ได้จับปลาอยู่ห่างๆอยู่ ปากนี่ก็ได้คือกัน ขาวน้อย ย่อมือนี่ลง3เส้นทั้งสองปากแล้วครับมือนี้มือ2เส้นเลย ตัวน้อยก็รอดไป ตอนนี้ก็ เปลี่ยนหมายย้ายทางมา อ่างเก็บน้ำ หนองบัวละครครับบ้านกระดานทั้งนี้แหล้วครับ ประตูระบายน้ำ ออกจากอ่าง ก็สิมานบ่มานก็บ่รู้เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับบางอันก็ได้พอแล้วเวลา ปลาบ่ค่อยเต้นปานใดก็เลยย้ายทางมาใหม่เปลี่ยนหมายย้ายทางมาใหม่ มาลุ้นกันต่อครับมื้อนี้ ยาวๆ ครับเซียนยอก็ กระจัดกระจายง่ายกันไปคนละทิศคนละทางนะครับเพราะว่าหมายมันค่อนข้างกว้างนะครับ ก็เลย ก็เซียนยอก็ที่ไกลๆกันแน่ ถ่ายเก็บภาพไปเรื่อยๆว่า เดี๋ยวสิมานนะครับ หมายไม่เป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกัน เริ่มได้จับได้แล้วครับ มาสองตัวแล้วปลาขาว ยอ3เซน เรื่องที่มีปลาใหญ่มาให้รุ่นบ่นะครับสำหรับหมายนี่ จับปลาขาว นี่เสียนแหก็ วานแหครับแล้วแต่ผู้ถนัด วานแหก็ไม่ถึงเลย น้ำบ่ลึกครับแต่ว่าน้ำไหลแรงเพราะว่าน้ำเป็นตัวระบายน้ำไหล เอาเสียนยอมีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว สองตัว ปากนั่นกระทึก จับเรื่อยๆแล้วครับปลาขาว
ได้ปลาไม่ใช่ได้เก็บ
ขาวนั่นเลย
มาแล้ว
เห็นแกเอาหินออกอยู่เอาหินออกหินออกมาปลาปลาปลาหินออก
ปลาขาวอยู่
แกปวดเบ็ดนู่นน่ะมาหวานพี่
นั่น เอ้ามาแล้วนี่หน่อย ตักเรื่อยๆนะโอ้เสียนแหแหน้อยๆแหฝรั่งเขาเอิ้นครับ คุณ ได้หลายตัวเลย มาเรื่อยๆปลาขาว นั่นนั่นสองตัว โอ้หลุดไปแล้วหนึ่งตัว นั่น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 เอ้ย มาสามตัวสี่ตัวเลยครับนี่ ปลาหมอช่างเหยียบ ไปเรื่อยๆปลาขาว ปลาละตัวสองตัวครับ เรื่อยๆ ปลาโอ้ปลาตะเพียนไหมน่ะ
จ้า
ตะเพียน
เพียน
เป็นยอปลาตะเพียน ได้สุกบาทนี่ก็ดีเนาะ
ครับ
บาทละสองตัวสามตัว
เดี๋ยวทีสองสามตัว
ไม่ฟาว เสียนแหครับ ไปเรื่อยๆกัน เสียนแห วาดข้าว ได้มาสองตัว ผมเก็บความตัว เยอะ ไปเรื่อยๆลุ้นหนูไปเรื่อยๆ มาละหนึ่งตัว หนึ่งตัว บาทละโตก็จับได้เบิดมือแล้วครับสำหรับเส้นย่อนี่เพลิน ให้มาเถอะ ขาวหน่อย ปลา3 เซนครับ มาท้ายๆน้ำ ได้จับเรื่อยๆอยู่ครับ
อยากออกเอาน้อยมาตั้ง
ได้ปลาเรื่อยๆอยู่
ยาก จังวันไหลแห้ง
สองเส้นครึ่งก็ ปลาน้อยก็ที่หลาย ปลาตะเพียนน่ะ เห็นว่า <laughs> ปลาตะเพียนก็วนมาถือเพื่อนแล้วครับ ได้เรื่อยๆปากได้สู่ปากได้สู่คน ปลายังบนดินแห้งเท่า ฮะ เจ้ มันตะเพียนเท่าไหร่ ปนินด้วยน่ะ ปนินปนิน ปนินมาแล้ว <laughs> ปนินมาแล้วเด้อปนินเด้อ <laughs> วันนี้ตีตัวมาตอนแรง ยังบ่ใส่ยัดใส่ถุงกระเทียวละหลุดมือซะเด้อ แล้วที่ก็ได้จับดูเขานะครับตัก สุบาท วันละตัวสองตัวสองเส้นเครื่องได้เปรียบหมู่ ผมยกตั้งหลายเที่ยมาถึงเนาะว่าเจ้ายกสองเที่ยถึงตั้งสองเที่ยเลย มองเดียวกันได้แท้ก็ได้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่เท่าไหร่ วิดขึ้นข้อกันแล้ว เอา เฮ้ยเกาะหัว
สักใหญ่เนาะ
หลุดมือซะ
อยู่นี่จ้า
เพี้ยนน่ะ
อันนั้นก็บ่เอามาพุ่นน่ะ พุ่นเดินเนี้ย
วางย้อไหมล่ะเดี๋ยวก็หลุดมือหรอก
มันรู้ ยึดก็
เออ
ได้แล้ว
ถือหูย้อพอดีเก็บหลุดเก็บไม่ได้พอ
อย่าบ่ได้เพราะว่าถ้ามาอยู่โคกบ่ได้พ่อหรอกนะ มันอยู่ทางโคก
ไหน
มันน่ะยาง
หลายๆก็มู
ขึ้นไปดู
จับปั๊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 บ
เสียนสมได้หลายก็มู
เออเสียสุดไม่ไหล
<laughs> สองเส้นเครื่องเนาะเอาเปรียบมูเนาะยังสองเส้นเครื่องอะ
เออเปียมูเนาะ
จับเบิดทุกตัวเนาะ
เก็บแต่แรกเกิดยันหัวเท่าพุ่นเนาะ
เออ ได้สุกคน นี่น้อยก็ได้หลาย นี่น้อย ได้ไปหน่อย
ไอ้คนชื่อใจหน่อย
ได้หน่อยเลย
ชื่อใจ
คุณอ่ะ ก็ได้หน่อยแล้ว
หลาย
คุณอ่ะ ไปนี่หน่อย
จนช่วงยางนะโอ้
หาว่าได้หน่อยๆ
รถไฟยาง
ได้ปลานิ้นสองตัวสามตัวมันวะ ยังได้หลายปลาตัวงาม เรียกเวลาทุกคนละ ง่ายทางง่ายหมายไม่มาเลย
ไหนใส่ไหน
อ๋อลี่ก็ได้หลายด้วยเนี่ย โอ้ปลาตะเพียนหลายตัวทั้งนะ คือมีหลายถุงแล้ว
อ๋อเสื้อทั้งแก
เต้ โอ้ปลาตะเพียนตั้งหลายตัวปุ่นน่ะ
คือได้ปลาเพี้ยนได้
ปลาตะเพียนเลาะ
แห่ไปใกล้เราเป็นจะเลยไม่ค่อย
เลาะฟังนั่นตอนต้นฟ้าน่ะคือถึกดีตอนเงียบๆคนน่ะ
เออ
ปลาที่แตก
ข้าวตอนข้าวนะพวกมันเนี่ยไม่ได้หลาย
ก็แห่นั่นเหรอ เขาคือปลาเพี้ยน
ปลาตะเพียนหลายเม
นั่นตาลีจ้ะ
ได้หลายทุกคนละก็ยกย้อยแค่จากชั่วโมงหนึ่ง
จะเอาเนาะ จะเอาเนาะไม้มาเนาะ
นี่นะครับเพิ่นเปิดประตูระบายน้ำ ก็จะ กำลังก่อสร้างยังบ่เสร็จประตูน้ำนะครับ ปีที่แล้วประตูน้ำพังกำลังสร้าง ระบายน้ำออกมา ประตูน้อยสองประตู ร่วมกันนี้นะครับ เราบนยกง้อบนวานเหเขาตกปลากัน วันนี้ก็หมานอยู่ครับได้สุคนนั่นแหละย้ายทางเปลี่ยนหมายย้ายทางมาก็หมานอยู่ คลิปหน้าที่ไปยกตรงไหนเดี๋ยวไปลุ้นกันครับหมายไม่เป็นมองใด ไปติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้เตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ